สวัสดีครับ สวัสดี ผมสุขเกษมแพรมณีครับก็เป็น ผู้ที่ทำหลักสูตร 5 กุญแจความสุข 5 กุญแจมหัศจรรย์หรือ 5 เคล็ดลับวิชาสุขเกษม ในชีวิตคนเราไม่ว่าจะอยู่ในสภาพใดฐานะใดเป็นเพศหญิงเพศชาย คือสามารถที่จะเข้าใจ และมีความสุข จากจิตใจภายในได้เสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป มันเป็นสภาพเช่นนั้นจริงๆตัวของผมเองเมื่อมีความเกิดขึ้นก็มีความตั้งอยู่ใน ระยะเวลาหนึ่งจากนั้นก็ ดับไปเสื่อมไป เรารู้จักกันในว่าคือตายไปนั่นเอง ดังนั้นในการใช้ชีวิตอยู่นะมันคือเรื่องสำคัญที่ถ้าเราไม่เรียนรู้ ความรู้ที่สำคัญที่เป็นคุณธรรมสำคัญใส่ใจเอาไว้เลยนะและ ถ้าไม่รู้เลยไม่สนใจแล้วก็ใช้ชีวิตไป วันวันหนึ่งนะวันคืนล่วงไปล่วงไปเท่านั้นเองนะครับ ผมเองก็ทำหลักสูตรนี้มาเพื่ออยากจะช่วยสอนผู้คนนะให้ เรียกว่า ก่อนที่จะตายจากไปในโลกนี้ก็ต้องมีความสุขติดใจไปไว้บ้าง และสิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุข และเป็นความสุขที่มหัศจรรย์คือหมายความว่าไม่มันปลอดภัยความสุขมหัศจรรย์ที่ผมในสิ่งที่ผมแนะนำเนี่ยคือสอนเนี่ยก็คือความสุขแบบชนิดที่ปลอดภัยก็ท่านก็สามารถที่จะ มาเรียนรู้ กันได้ตอนนี้การเรียนก็เรียนกันไปทางที่ผมทำ YouTube เนี่ยส่งไปให้ท่านนะ ก็ขอบคุณ YouTube ที่ทำสิ่งที่ดี นี้ขึ้นมาเราเรียนเรื่องนี้ไม่ได้มาเรียนเรื่องความที่ว่า สนใจเรื่องของชาวบ้าน แต่ผมก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่งที่ท่านอาจจะสนใจแต่สำคัญคือว่า คุณจะต้องเรียนความรู้ที่มันทำให้จิตใจคุณพัฒนา เพ <coughs> ราะงั้นผมสอนทำการสอนเรื่องการพัฒนาความคิดจิตใจ คำพูดและการกระทำนะครับ ใน ภายใต้ชื่อว่า Focus My Forum ก็ขอให้ท่านทั้งหลายก็สนใจ เอาไว้เถอะนะฮะมันไม่เสียเปล่าอะไรเลย แค่คุณสังเกตสังกาในเรื่องของความจริงให้ได้นะคุณก็จะเรียนรู้ในสิ่งที่ผมสอนทั้ง5กุญแจ นี้เลยทีเดียว ท่านทั้งหลายครับ คุณมีความสุขกันแล้วหรือยัง มีความสุขจริงๆหรือเปล่ามี ความสุขที่มหัศจรรย์หรือเปล่า ความสุขมหัศจรรย์ที่ปลอดภัยหรือเปล่า เราใช้ชีวิตไปวันๆหนึ่งแล้วจะปล่อยให้เปล่า ไปเปล่าๆมือเปล่าเนี่ย แน่นอนเราตายไปก็ไปมือเปล่าไม่ได้อะไรเลยเวลาที่คนตายก็จะแบมือบางคนอาจจะกำมือก็แล้วแต่ว่าการได้เห็นการแบมือแล้วเราไปรดน้ำศพเนี่ยมันคือทำให้เรารู้ว่าโอ้เนี่ยเขาตายไปไม่ได้ไปเลยนะตอนที่อยู่เนี่ยต้องตระหนักรู้ให้ดีแต่ว่าทำไมถึงเราตระหนักรู้ไม่ได้เพราะเราไม่เคยมาคิดที่ว่าสังเกตความจริงในชีวิตเลยว่า หลังจากตายไปแล้วเนี่ยเราก็คือจะจบหรือนั่นนะคือสิ่งที่เราพลาดท่าเสียทีหลักพุทธศาสนาเนี่ยสอนช่วยเหลือคนเนี่ยนานๆจะอุบัติขึ้นมาที ท่านก็ไม่ได้ให้ความสนใจคนที่สนใจแล้วก็ไม่ได้มุ่งที่จะนิพพานนะคนที่มุ่งนิพพานแล้วก็มีก็อย่างเงี้ยก็ถือว่าไปในทางที่ดีที่ปลอดภัยแล้วงั้นหลักสูตรที่ผมมีก็มีเรื่องของกุญแจความต้องการและลงมือทำด้วย เราก็แนะนำมาเลยว่าคุณต้องการความสุขต้องการความสุขต้องการ3แบบ1พึงพอใจแบบปลอดภัยนะสงบ แบบปลอดภัยแล้วก็นิพพานนั่นเองก็แต่ว่าตรงกุญแจที่สำคัญดอกแรกที่จะต้องศึกษาและเรียนรู้กันบ่อยๆกุญแจที่ผมจะสอนทั้งหมดเนี่ยมันเป็น5ดอกและมันก็เป็นกุญแจที่ คุยเกี่ยวพันกัน ทั้ง ทุกดอกอ่ะต้องเข้าใจซึ่งการเรียนจะต้องเรียกว่าต้องสนใจจริงๆผมเข้าใจดีแหละว่าคนเราสนใจเรื่องชาวบ้านกันมากใช่ไหมครับอย่างคุณกรณีคุณลุง ข่าวเรื่อง ที่น้องชมพู่ นั่นก็เหมือนกันนะครับแล้วก็มีข่าวที่ไปทำเรื่องของชาวบ้านอยากรู้อยากเห็นอะไรกันไปหมดเราเข้าใจแต่สิ่งที่อยากรู้อยากเห็นในจิตใจของตัวเองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อะไรแต่ว่ามันจะได้อะไรเมื่อตอนที่เราจากโลกนี้ไปนั่นคือต้องใส่5กุญแจเคล็ดลับสำคัญเอาไว้ในจิตใจแล้วก็ทำเกี่ยวเรื่องความดีความดีก็อยู่ในกุญแจดอกที่2ความดีความกล้า ดอกแรกนี่คือชื่อว่าความรักสำนึกคุณเวลาศึกษาจริงๆต้องศึกษาตัวบริบทและ คำศัพท์ที่ผมจะนำมาให้อธิบายในเกี่ยวกับหลักสูตรด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกเรื่องว่ามีหลายคนที่เข้ามา สนใจ แล้วก็สอบถามเรื่องแต่เขาก็จะเล่าถึงความทุกข์แต่ก็เปิดมาไม่หมดเปิดไม่หมดนี่มันก็ไม่ได้เพราะว่ากุญแจดอกที่5เนี่ยกุญแจเปิดใจเรียนรู้แล้วยอมรับความจริงเนี่ยเป็นกุญแจ ที่สำคัญเหมือนกันเพราะว่ามันก็ต้องแล้วคนปนกันอยู่เนี่ยเกี่ยวพันกันอยู่ในทั้ง5กุญแจมันจะหยิบจริงๆแล้วจะหยิบกุญแจดอกไหนมาใช้ก็ได้มันหยิบมาใช้ได้หมดอ่ะ จะเอาดอกไหนก็มาใช้ได้นะทีนี้ก็ต้องจำเป็นต้องเรียนถามว่าจำเป็นต้องเรียนมันจำเป็นอยู่แล้วแต่มันไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยมาเรียนหรอกเพราะว่าคนจะสนใจเรื่องเกี่ยวกับด้านจิตใจน้อยไอเราสอนเรื่องการพัฒนา จิตใจ ไม่ใช่แค่นั้นก็พัฒนาคำพูดและการกระทำด้วยซึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดกฎแห่งกรรมสารพัดที่เราจะต้องเรียนรู้ในหัวข้อในบริบทต่อไป ในคนที่เขามีความคิดลบๆอยู่เนี่ย ความคิดลบๆเนี่ยในส่วนเอาว่าเป็นส่วนในข้างของฝ่ายชั่ว ส่วนหรือส่วนอกุศล ต้องแปลให้เข้าใจกว้างๆแบบนี้ ทีนี้ถ้าความคิดลบๆเนี่ยอย่างเช่นเราคิดไม่ดีเราก็จะเกิดความรู้สึกไม่ดีใช่ไหมความรู้สึกไม่ดีกับคำคิดไม่ดีมันก็จะเกี่ยวเนื่องกันเนี่ย อันนี้พูดถึงความเกี่ยวเนื่องก่อนนะเดี๋ยวเวลาที่จะเอาหลักของธรรมะเอามาจับเนี่ยก็จะได้เข้าใจกันไปก็ต้องค่อยๆศึกษากันไป นะหรือขั้นที่เคยศึกษามาแล้วก็โอเคไม่เป็นไรก็เป็นว่าให้เรื่องให้รู้ไว้ เหมือนกัน ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนคิดบวกไม่เป็นจะทำยังไงก็ต้องรู้จักรักตัวเองก่อนรักตัวเองว่าถ้าตัวเองต้องรู้ว่าถ้าตัวเองคิด เราตัวเองอยากมีความสุขไหมถ้าตัวเองอยากมีความสุขตัวเองต้องคิดบวกให้เป็นแล้วเราต้องปรับมาเมื่อคิดบวกเป็นนั่นคือว่าเรียกว่าทัศนะมีทัศนะที่เป็นบวกซึ่งต้องมาจากภายในและสิ่งที่สำคัญก็คือต้องทำกุญแจดอกแรกเนี่ยให้อยู่ในใจให้ได้เช่นกุญแจก็คือดอกแรกชื่อกุญแจความรักสำนึกคุณนะครับกุญแจความรักสำนึกคุณและความหมายของความรักเนี่ยก็จะต้องมีแกนในอีกแล้วความหมายของ ทั่วไปก็ต้องมีอย่างที่เมื่อกี้ได้บอกไปแล้วว่า ถ้าเราจะเห็นคนอื่นที่เขาพลอยได้ดีหรือมีความดีแล้วเราอยากได้มีเหมือนเขาเนี่ยสิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือความรู้สึกดีกลับไปกับเขาเนี่ย มุทิตาจิตพลอยยินดีไปกับเขาต้องมีแล้ววันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอท่านทั้งหลายก็จงมีดวงตาเห็นธรรมมีสติปัญญาสมบูรณ์ครบถ้วนและ ใช้กุญแจทั้ง5ดอกนี้ไปกระทั่งเรียกว่าฝังอยู่ในจิตใจในหลักสูตรที่ผมสอนนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับโชคดีทุกคนครับ